สำหรับชาวราศีกรกฎเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตในหลายด้านของชีวิตดวงจันทร์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านตำแหน่งที่สำคัญส่งผลให้คุณมีพลังและความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกัน ด้านการงาน เดือนนี้ชาวกรกฎจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจนดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านอาชีพของคุณส่งผลให้มีโชคลาภในเรื่องงานคุณอาจได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญที่จะช่วยแสดงศักยภาพของคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆ มากมาย เป็นโอกาสดีในการนำเสนอแผนงานหรือโครงการใหม่ๆ ให้กับทีมหรือผู้บังคับบัญชาความมั่นใจ และความกระตือรือร้นของคุณจะทำให้เป็นที่ประทับใจของเพื่อนร่วมงานและผู้บริหาร อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการงานของคุณอาจทำให้เกิดความตึงเครียด หรือความขัดแย้งในที่ทำงานได้คุณอาจรู้สึกหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงานหรือไม่พอใจกับนโยบายบางอย่างขององค์กร ควรใช้สติและความใจเย็นในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือแสดงอารมณ์รุนแรงในที่ทำงาน ช่วงปลายเดือนดวงดาวจะเอื้ออำนวยให้คุณมีโอกาสในการพัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคตอาจมีโอกาสได้เข้าร่วมการอบรมสัมมนาหรือเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณควรคว้าโอกาสนี้ไว้เพราะจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณในระยะยาว สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ คุณอาจได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าสนใจหรือมีโอกาสในการลงทุนที่มีแนวโน้มให้ผลตอบแทนสูงอย่างไรก็ตามควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและพิจารณาความเสี่ยงอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวกรกฎจะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณส่งผลให้มีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานพิเศษ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีโชคลาภทางการเงินเข้ามาอย่างไม่คาดคิดอาจเป็นเงินก้อนจากการถูกรางวัลหรือได้รับของขวัญมีค่าแต่ก็ควรระมัดระวังไม่ให้ความรู้สึกนี้ทำให้คุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไป ช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการเงิน อาจทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินอย่างไม่ยั้งคิดโดยเฉพาะในเรื่องความบันเทิงหรือการซื้อของฟุ่มเฟือยควรระมัดระวังและควบคุมการใช้จ่ายให้ดีอย่าให้อารมณ์ชั่ววูบทำให้คุณต้องเสียเงินโดยไม่จำเป็น ในช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน หรือการลงทุนควรใช้โอกาสนี้ในการทบทวนและปรับปรุงแผนการออมและการลงทุนของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนซื้อทรัพย์สินขนาดใหญ่เช่นบ้านหรือรถยนต์เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการตัดสินใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดและเปรียบเทียบตัวเลือกต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเรียน สำหรับชาวกรกฎที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวพุธที่โคจรผ่านบ้านการศึกษาของคุณส่งผลให้คุณมีความกระตือรือร้นในการเรียนและสามารถเข้าใจบทเรียนได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และมุมมองที่แปลกใหม่ ในการทำงานวิจัยหรือโครงงานต่างๆเป็นโอกาสดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ให้กับอาจารย์หรือเพื่อนร่วมชั้นความมั่นใจและความกระตือรือร้นของคุณจะทำให้เป็นที่ประทับใจของผู้สอนและเพื่อนๆอย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจกับบางวิชาหรือบางเรื่องที่เรียนควรพยายามควบคุมอารมณ์และมุ่งมั่นกับการเรียนต่อไปการทำความเข้าใจกับเนื้อหาที่ยากหรือไม่น่าสนใจจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ในระยะยาว ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนบทเรียนและเตรียมตัวสอบหากมีการสอบหรือการนำเสนอโครงงานสำคัญในเดือนถัดไปควรใช้เวลานี้ในการเตรียมตัวอย่างเต็มที่การวางแผนการอ่านหนังสือ และการทำความเข้าใจกับเนื้อหาอย่างละเอียดจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจและทำผลงานได้ดี สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อหรือสมัครเรียนในหลักสูตรใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการค้นคว้าข้อมูลและตัดสินใจคุณอาจได้รับข้อมูลหรือคำแนะนำที่เป็นประโยชน์จากผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์ควรใช้โอกาสนี้ในการพิจารณาทางเลือกต่างๆอย่างรอบคอบ ยอดค้าขาย สำหรับชาวกรกฎที่ทำธุรกิจ หรือมีอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านอาชีพของคุณส่งผลให้มีโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มยอดขายได้อย่างมีนัยสำคัญ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีไอเดียใหม่ ในการทำการตลาด หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทดลองกลยุทธ์การขายใหม่ๆหรือเปิดตัวสินค้าใหม่ความคิดสร้างสรรค์และความกล้าเสี่ยงของคุณจะช่วยสร้างความแตกต่างและดึงดูดความสนใจจากลูกค้าได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้เกิดความท้าทาย ในการจัดการกับลูกค้าหรือพันธมิตรทางธุรกิจอาจมีความขัดแย้งหรือการเจรจาที่ยากลำบากควรใช้ความอดทนและทักษะการสื่อสารที่ดีในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจทางธุรกิจ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวกรกฎที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการเติบโตร่วมกันในความสัมพันธ์ดวงจันทร์ที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณส่งผลให้คุณและคู่รักมีความเข้าใจกันมากขึ้นและสามารถสื่อสารความรู้สึกได้อย่างลึกซึ้ง ในช่วงต้นเดือนคุณและคู่รักอาจมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น อาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของอีกฝ่ายจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่งขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือการโต้เถียงกับคู่รักได้ง่าย โดยเฉพาะในเรื่องเล็กๆน้อยๆควรใช้สติและความใจเย็นในการแก้ไขปัญหาหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์หรือคำพูดที่รุนแรงการรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายและพยายามเข้าใจมุมมองของกันและกันจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ช่วงปลายเดือนดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะช่วยเสริมเสน่ห์ และความโรแมนติก ในความสัมพันธ์เป็นโอกาสดีในการฟื้นฟูความรักให้สดใสอีกครั้งอาจวางแผนทำกิจกรรมพิเศษร่วมกันเช่นการออกเดทแบบสุดพิเศษ หรือการเซอร์ไพรส์คนรักด้วยของขวัญที่มีความหมาย สำหรับคู่รักที่กำลังวางแผนอนาคตร่วมกันเช่นการแต่งงาน หรือการมีบุตรเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุย และวางแผนอย่างจริงจังดวงดาวเอื้ออำนวยให้คุณสามารถตัดสินใจในเรื่องสำคัญของชีวิตได้อย่างมั่นใจ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวกรกฎที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในเรื่องความรักดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณในช่วงปลายเดือนจะเสริมเสน่ห์และความดึงดูดของคุณให้โดดเด่นมากขึ้น ทำให้คุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการออกสังคมหรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเพราะคุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานปาร์ตี้ของเพื่อนการสัมมนาหรือแม้แต่ในที่ทำงาน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจในเรื่องความรักได้ง่ายอาจมีความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พบคนที่ใช่หรือไม่มีโอกาสในความรักแต่ควรอดทนและมองโลกในแง่บวกเพราะช่วงเวลานี้จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ช่วงปลายเดือนโอกาสในความรักจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากคุณอาจได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่น่าสนใจความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณจะดึงดูดคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีแต่ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหาและไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจผูกมัดตัวเองกับใครสักคนโดยไม่รู้จักกันดีพอ สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจังหวะที่ดีในการพูดคุยถึงอนาคตของความสัมพันธ์ คุณอาจรู้สึก พร้อมที่จะผูกมัดหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น แต่ควรแน่ใจว่าทั้งสองฝ่ายมีความรู้สึกและความต้องการที่ตรงกัน ดวงจันทร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ ส่งผลให้คุณมีความไวต่อความรู้สึก และสามารถเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น ได้ดีใช้ความสามารถนี้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และมีความหมาย อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความต้องการมีคู่ครองทำให้คุณรีบร้อนตัดสินใจหรือยอมรับความสัมพันธ์ ที่ไม่เหมาะสมกับตัวเอง การใช้เวลาทำความรู้จักและเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และมีความสุขในระยะยาว โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจและท้าทายสำหรับชาวกรกฎในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความท้าทายต่างๆ และสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุขและมั่นคงได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะเมื่อคุณมีความสุขและมั่นใจในตัวเองคุณก็จะสามารถดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตได้อย่างเป็นธรรมชาติ